ตำนานสยองขวัญ ตอน เฮี้ยนสุดๆ ผีแม่พวย ทุกคนน่าจะรู้จักแม่นาคพระโขนงมาเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ แต่น่าจะไม่รู้จักแม่นาคเมืองสุพรรณ ที่ผมกำลังจะเอามาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอน ซึ่งผมได้ไปเจอเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเรื่องหลอนๆของผีแม่พวย แม่นาคแห่งเมืองสุพรรณบุรีนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าหลอน และน่ากลัวมาก เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เรื่องของแม่พวยนั้น เริ่มต้นมาจากครอบครัวของแม่พวย เป็นครอบครัวคนจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกร้าง ที่อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งแม่พวยเองเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว ที่มีหน้าตาดี ขาวสวย รูปร่างอรชรอ่อนแอน เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในละแวกนั้น แต่แม่พวยเองได้ไปแต่งงานกับชายหนุ่มเมืองสมุทรสาคร และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แต่เนื่องจากสามีของแม่พวยค่อนข้างมีฐานะ จึงถูกพ่อตาพ่อของแม่พวย สูบเอาเงินไปเล่นการพนัน และดื่มสุราจนหมดสิ้นทุกอย่าง แม้กระทั่งบ้านที่อยู่เองด้วย สามีของแม่พวยทนไม่ไหว ก็ย้ายกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง ที่จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมทั้งเอาลูกชายกลับไปด้วย โดยหลังจากนั้น สามีก็ไม่เคยติดต่อกลับมาหาแม่พวยอีกเลย แม่พวยก็กลัวว่าสามีจะไปมีเมียใหม่ ก็เลยกินเหล้าจนหนักมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ในตอนนั้นแม่พวยเอง ก็กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ จนในที่สุดเด็กในท้องทนพิษสุราไม่ไหว จนตายคาท้องของแม่พวย และตัวแม่พวยเอง ก็ตายตามไปด้วย จนกลายเป็นตำนาน ผีตายท้องกลม หรือแม่นาคแห่งสุพรรณบุรี เรื่องราวความเฮี้ยนมันได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อทุกคนในบ้านของแม่พวยนั้นตายหมด บ้านหลังนั้นก็เลยกลายเป็นบ้านร้าง ที่ไม่มีใครเข้าไปดูแล เพราะไม่มีใคร กล้าเฉียดไปใกล้บ้านร้างนั้นอีกเลย เขาว่ากันว่าใครก็ตามที่เดินผ่านบ้านแม่พวย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนมักจะได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องโหยหวน อย่างน่าสงสาร ดังลอดมาจากภายในบ้านร้าง บางคนก็ได้ยินเสียง คล้ายกำลังร้องเรียกหาลูกและสามี ที่ทอดทิ้งไปอยู่ไกล และยังมีเรื่องเล่าอีกว่า มีแม่ค้าขายขนมหวาน ที่กำลังพายเรือขายขนมอยู่คนหนึ่ง ซึ่งแกเพิ่งมาอยู่ที่บางปลาม้าใหม่ๆจึงยังไม่รู้ถึงกิตติศัพท์ความเฮี้ยน ของผีแม่พวยที่บ้านร้างหลังนี้ ทุกวันป้าก็จะพายเรือผ่านบ้านแม่พวย เพื่อไปขายขนม พอตกค่ำก็พายเรือกลับ วันหนึ่งขณะพายเรือมาใกล้บ้านแม่พวย ป้าแกก็เห็นผู้หญิงผมยาวผิวขาว มายืนกวักมือเรียกที่ริมประตูบ้านเพื่อซื้อขนม แกก็ดีใจรีบเอาเรือเข้าไปเทียบ แล้วป้าถามว่า จะรับขนมอะไรดีจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า มีอะไรก็เอามาเถอะ ฉันไม่ได้กินขนมหวานมานานแล้ว แม่ค้าขนมจึงจัดแจงห่อขนมให้ แล้วยังได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นบอกอีกว่า วางขนมไว้ที่ชั้นบันไดนั่นแหละ เดี๋ยวจะลงไปเอา ป้าแม่ค้าขายขนม หันไปห่อขนม และจัดวางไว้เรียบร้อยบนชั้นบันได จึงเงยหน้าขึ้นไปมอง แต่กลับไม่เห็นมีใครอยู่บนหัวบันไดแล้ว ป้าแกจึงตะโกนเรียกให้มาเอาขนม แต่ก็เงียบผิดสังเกต ป้าเลยมองดูบริเวณรอบๆบ้านที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนอยู่มานานแล้ว หญ้าที่ขึ้นรกร้างทั่วบริเวณหน้าบ้าน จนปิดทางเดิน ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็รู้สึกได้เพียงอย่างเดียวว่านี่มันบ้านร้างอย่างแน่นอน พอคิดได้อย่างนั้นแล้ว แกก็รู้สึกขนหัวลุกรีบพายเรือออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็วในทันที โดยทิ้งขนมหวานที่ห่ออย่างเรียบร้อย ไว้ตรงบันไดท่าน้ำนั่น บางคนก็ว่ากันว่า วันหนึ่งตอนกลางวัน บ้านร้างที่ถูกปิดตายมานานจู่ๆก็ถูกเปิดอ้ารับลม และเห็นผู้หญิงโผล่ออกมาทำความสะอาด ในมือถือไม้กวาดแถมยังร้องเพลงอย่างสบายอารมณ์ เพราะความเฮี้ยนของผีแม่พวย พวกชาวบ้านรวมตัวกันไปนิมนต์หมอธรรม ซึ่งในตอนนั้น หมอธรรมชื่อดังเป็นผู้เก่งกล้า ทางด้านไสยเวทมากรูปหนึ่ง มาช่วยปราบผีแม่พวย แต่ท่านกลับไม่รับนิมนต์ โดยท่านบอกว่า ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน ในเมื่อคนไปลุกลานถึงบ้านเขา แล้วยังจะให้ข้าไปขับไล่เขาอีก มันถูกต้องแล้วหรือ ถ้ามีคนมาไล่พวกเองออกจากบ้านบ้าง เองจะรู้สึกอย่างไรล่ะ ชาวบ้านจึงต้องลาท่านกลับบ้าน และปล่อยให้ผีแม่ป่วย ปรากฏตัวแสดงฤทธิ์ต่างๆนานาต่อไป เรื่องราวความเฮี้ยนของผีแม่ป่วย กลายเป็นข่าวโด่งดังมากในตอนนั้น ถึงขั้นหนังสือพิมพ์นั้น ต้องเอาไปทำข่าวเลย จนทำให้สามีแม่ป่วย ได้รู้เรื่องราวต่างๆ จึงคิดที่จะขายบ้านหลังนี้ ให้กับคณบดีคนหนึ่ง เพื่อที่เรื่องวุ่นๆจะได้ยุติเสียที ซึ่งคหบดีรายนี้ก็สนใจ จึงพาลูกน้องอีกหลายคน เข้ามาดูที่บ้านร้างหลังนี้ วันนั้นในตอนกลางวัน ระหว่างที่กำลังเดินสำรวจรอบบ้านอยู่นั้น คหบดีกับลูกน้องรู้สึกว่า บ้านทั้งหลังกำลังโยกไปมา พร้อมกับได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ร้องไห้ครวญครางสะอึกสะอื้น เสียงดังออกมาจากที่ปิดประตู มีฝุ่นละอองยักษ์ใหญ่ ใส่กุญแจภายนอก คหบดีและลูกน้อง จึงวิ่งหนีออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต10 ปีต่อมา ลูกชายคนโตของแม่พวย ได้กลับมาเยี่ยมดูบ้านหลังนี้ และได้ตัดสินใจยกบ้านหลังนี้ ให้กับวัดบ้านด่าน เพื่อเป็นกุฏิให้กับพระสงฆ์จำพรรษา เพราะอยากจะทำบุญให้กับแม่ของเขา ซึ่งเขาหวังว่าบุญกุศลในครั้งนี้ จะช่วยส่งดวงวิญญาณของแม่ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น บ้านร้างของแม่พวย ถูกสร้างขึ้นสำหรับเป็นกุฏิพระสงฆ์จำพรรษา ที่วัดบ้านด่านวัดเล็กๆในอำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี และหลังจากถวายบ้านร้างให้วัดแล้ว วิญญาณแม่พวยก็ไม่ปรากฏหลอกหลอนใครอีกเลย แต่กุฏิบ้านร้างของแม่พวยนั้น ในตอนนี้ถูกปิดตาย เพราะไม่มีพระสงฆ์รูปไหน กล้าที่จะเข้าไปอยู่เลยสักรูปเดียว เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ